อยากได้ผมเข้มๆ เฮ้ย ผมเข้มๆ แต่ทำไมเลือกสีน้ำเงินนะ เราก็เลยเลือกสีน้ำเงินมา What หุย เอาดีๆ สวยนะ 안녕 친구들 nusyeon นะฮะคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาย้อมผมกันอีกแล้วเอ้ยมุมเดิมมุมเพิ่มเติมไม่มีอะไรเลย เราจะมาย้อมผมด้วย Nigao กันอีกแล้ว วันนี้เราเลือกเป็น Nigao กับหัว เราเลือกเป็น Nigao สีเบอร์ 0.88 นะฮะ เบอร์นี้เลย นะครับ สี blue นะครับ คู่กับ Developer 9% นั่นเองนะ คือด้วยความว่าเราอะไม่ได้อยากจะให้มันเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ เราก็ไม่ได้ติด แต่รู้สึกว่าสีเนี้ยก็ค่อนข้างสวยแล้ว ทุกคนดูดิมันสวยไหมนะ อันนี้คือเราย้อมจากอันเก่ามา ทุกคนสามารถไปย้อนดูกันได้นะฮะว่าอันเก่าเนี่ยเราย้อมเป็นสีอะไรมานะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าอยากได้ผมเข้มๆ เฮ้ย ผมเข้มๆ แต่ทำไมเลือกสีน้ำเงินนะ เราก็เลยเลือกสีน้ำเงินมา ด้วยความที่ เราอะเคยย้อมสีออกแนวแบบน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลามัน fade อะมัน fade สวย คือตอนแรกมันก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมันผ่านไปสักพักหนึ่งสีมันเริ่มหลุดอะเรารู้สึกว่าสีตอนที่มันหลุดอะ มันค่อนข้างสวย มันเป็นน้ำตาลที่ค่อนข้างสวย ถึงแม้ว่าจะเป็นสีน้ำเงินใช่ป่ะ พออยู่ไปนานๆอะมันก็ไม่ได้เป็นสีน้ำเงินหรอก แต่มันจะเริ่ม fade ลงกลายเป็นสีออกแนวแบบเขียวๆ น้ำตาลน้ำตาลเทาๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเลือกเป็นสีน้ำเงินมานะ ตอนนั้นที่เราย้อมมาด้วยความที่ผมสีเราอ่ะมันไม่ได้ชัดเบอร์นี้มันไม่ได้ชัดเบอร์นี้นะครับ มันจะเป็นออกแนวแบบ น้ำตาลสว่างนิดนึงหม่นๆนะครับมันก็เลยได้เป็นสีที่ค่อนข้างกลายเป็นเหมือนแบบดำประกายน้ำตาลอะไรอย่างนี้ แต่ทีนี้เนี่ยพอผมเราเป็นสีแบบนี้ทุกคนให้ทุกคนดูนี่ ผมเราเป็นสีแบบนี้ แล้วเราจะมาย้อมสีน้ำเงินแบบนี้ เราจะได้สีประมาณไหน ซึ่งวิดีโอนี้ก็จะให้ทุกคนได้เห็นเนาะเผื่อใครที่กำลังมีสีผมใกล้เคียงกับเราอยู่ตอนนี้นี่เป็นสีประมาณนี้เนาะออกน้ำตาลอัลมอนด์อัลมอนด์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยถ้าหากว่าย้อมด้วยสีน้ำเงิน จะออกมาเป็นแบบไหน ก็รอชมในวิดีโอนี้ได้เลยนะใครอยากรู้ว่าเอ้ยสีผมเราเป็นยังไงทุกคนไปย้อนดูวิดีโอเก่าได้เลยนะ ถ้าใครอยากรู้ว่ามันเป็นเปลี่ยนแปลงไปยังไงอย่างชัดเจนต่อเดือนต่อเดือนเนี่ยเรามีการทำวิดีโอ Vlog Week ไว้ด้วยweekend Vlog อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าในเดือนนั้นเราไปไหนมาบ้างอะไรเงี้ยมันจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากๆว่า เดือนนี้ที่เรา Vlog Weekend Vlog เนี่ยเป็นยังไง เดือนนี้ล่าสุดที่ Weekend Vlog เป็นยังไงอะไรประมาณนี้ ทุกคนก็จะได้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเนี่ย ไปย้อมผมสีนี้กันนะทุกคน แต่ว่าของ Nigao อ่ะเขาก็จะมีมาแค่นี้นะ มีมาแค่นี้พวกอุปกรณ์ถุงมือที่คลุมผมหรืออะไรต่างๆนานา ทุกคนต้องไปหากันเพิ่มเติมเอาเองนะครับbefore ฮะ ทุกคนดูสีผมฉันเจ้ขอซูม what หุย เอาดีๆ สวยนะ สวยนะ งงนะ เป็น feel ว่าน้ำเงินออกเขียว เฮ้ยแต่แบบแกฉันเซอร์ไพรส์เพราะว่าฉันคิดว่ามันจะสว่างกว่านี้ แต่นี่มันโอเคแล้ว ถือว่าโอเคแล้ว เกี่ยวกับว่ามันจะสว่างกว่านี้ เพราะว่าผมฉันเดิมทีมันค่อนข้างจะแบบแอบสว่างนิดนึง แต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันออกมาแล้วมันโอเคนะ คือถ้ามองในกล้องเนี่ยค่อนข้างจะสว่างเลย เพราะว่าไฟอยู่ข้างบนตรงนี้ มันก็เลยมีความว่า เหมือนมันสว่างมากๆใช่ไหม แต่ในกระจกจริงๆอ่ะมันจะมีความเข้มกว่านี้นะฮะเห็นปะ ถ้าเป็นมุมเนี้ยมันก็ไม่ได้แบบว่า น้ำเงินขนาดนั้น แต่พอมันมีความว่าแสงไฟอยู่ข้างบนตรงนี้มันก็เลยทำให้ จากกล้องอ่ะ พอจากกล้องอ่ะมันก็เลยดูว่าเฮ้ยมันน้ำเงินมันเขียว จังวะอะไรอย่างงี้ แต่ใดๆก็คือเราอ่ะคิดว่าความใกล้เคียงที่เวลาออกไปเจอแดดเจออะไรอ่ะจะมีความใกล้เคียงกับในกล้องมากกว่า เพราะว่า ออกไปเจอแดดเนาะแดดมันตึ้มเข้าหัวอะไรอย่างเงี้ยนะเป็น feel นั้นไปแต่รู้สึกว่าเฮ้ยเราค่อนข้างชอบนะ เพราะว่าหนึ่งคือแบบเนี้ยเวลามัน fade อ่ะมันก็จะเห็นความเป็นน้ำตาล อยู่ แต่ถ้าหากว่าเราเข้มกว่านี้เนี่ยมันก็จะมีความเป็นเหมือนสีดำที่ออกน้ำตาลอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เวลา fade มันก็จะดูเป็นน้ำตาลอีกแบบนะครับเราคิดว่าถ้ามัน fade มันก็จะสีสวยขึ้น คิดว่าสีจะสวยขึ้น <laughs> สวยขึ้นเหรอ มันจะเป็นอีกสีหนึ่งดิ มันจะมีความเป็นแบบออกน้ำตาลเขียวๆ คิดว่านะแต่โดยรวมถือว่าโอเคนะ เราค่อนข้างชอบเลยล่ะ ค่อนข้างชอบเลยล่ะนะทุกคน ซึ่งใดๆก็คือวันนี้เนี่ยเราย้อมเป็นแบบสีน้ำเงินคู่กับ Developer 9% เนาะ 9% อ่ะมันจะมีความแรงกว่า ตัวที่แล้วเนี่ยเราใช้เป็น 6% นะ ซึ่ง 6% อ่ะก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะ วันนี้ลองใช้เป็น 9% เนี่ยถือว่าเฮ้ยสีตะลึง สีค่อนข้างตะลึง พอมันมีเปอร์เซ็นต์ Developer ที่สูงขึ้น ก็ค่อนข้างแสบหัวมากๆเลยนะทุกคน รอบที่แล้วเนี่ยไม่แสบหัวเลยเพราะใช้ 6% แต่ว่ารอบนี้เนี่ยแสบหัวมาก แสบหัวแบบ กูเมื่อไหร่จะครบ 45 นาที เมื่อไหร่จะครบ 45 นาทีเป็น feel นี้แต่พอ ย้อมออกมาปุ๊บ ก็ไม่ได้รู้สึกผมเสียขนาดนั้น แต่ก็เสีย แต่รู้สึกไม่ได้เสียเหมือน แบรนด์อื่นที่เคยใช้เรื่องนี้แล้วก็ด้วยความเป็น Nigao เนาะความติดทนเนี่ยก็ค่อนข้างนาน แล้วก็ สิ่งที่ชอบใน Nigao ก็คือกลิ่นไม่ได้แรงมากจนเกินไป ถึงแม้ว่ามันจะดูแบบแรงมากๆ แต่กลิ่นยังโอเคมากๆเลย ตรงตามที่เราต้องการจริงๆ เพราะว่าเราต้องการสีที่เข้มแต่ไม่ได้เป็นสีดำ อยากได้สีดำแต่ไม่ใช่ดำสนิท เพราะว่าเรากลัวว่าถ้าดำสนิทแล้วเวลาเราจะย้อมสีใหม่เนี่ยมันจะค่อนข้างย้อมยากนะครับ ซึ่งถ้าเป็นสีแบบนี้มันก็อาจจะเฟดหรืออะไรมันอาจจะดูดีขึ้น ไม่ได้เฟดเป็นสีดำนะ เฟดออกมาเป็นสีน้ำตาลนั่นเองนะทุกคนได้ประมาณนี้เลยให้ทุกคนดูอ่ะ after ก็ใครอยากเห็นว่าเฮ้ยออกไปใช้ชีวิตออกไปห้างออกไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย เป็นยังไงสีเป็นยังไงในร่มสีเป็นยังไงออกแดดสีเป็นยังไงสามารถรอดูได้ในวิดีโอ Weekend Vlog นะทุกคนทุกคนจะได้เห็นสีผมที่แบบในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยกับการ Review นะฮะ สีผมจาก Nigao ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะทุกคนใครที่มีผมสีเหมือนเมื่อตอนต้นคลิปนะครับจะย้อมสีน้ำเงินแล้วจะได้สีน้ำเงินประมาณไหนก็ ประมาณนี้เลยนั่นเองนะฮะทุกคนแล้วก็เราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะสามารถไปกดจิ้มตามกันได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวิดีโอนี้เราขอตัวไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย